ครับสวัสดีครับนี่ผมวุฒิครับวันนี้ก็ เอ่อเป็นหนึ่งวันนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตทุเรียนระยะชิดที่เป็นระยะทองลินจงที่ผมปลูกไว้นานแล้ว <laughs> ก็น่าจะห้าปีแล้วปลูกแต่วันที่สิบเก้ามกราน่าจะ สองศูนย์หนึ่งเก้าจำไม่ได้ประมาณนั้นมั้งนะเอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ดมกรา นี่ฮะ ก็ที่ผมแปลงที่ผมถมดินเนี่ยแปลงเนี้ยที่ว่าเป็นบ่อแล้วผมถมดินนี่ฮะ ถมดินแล้วก็เอาออกมา อ่ะเดี๋ยวดู มันขยายไปแล้ว อ่ะแปลงที่ผมเนี่ยที่ ถมดินแล้วก็ ปลูกนี่ฮะก็เป็นระยะเก้าคูณสามร่องเนี่ยเก้าเมตรระยะต้นเนี่ยก็สามเมตรก็เป็นทองลินจงแล้ว ต้นที่ตายผมก็แซมเป็นหมอนทองอย่างเงี้ยหมอนทองหมอนทองก็จะล่ามาสองปีหมอนทองก็อยู่ประมาณสามปี นี่ฮะทองลินจงก็ห้าปีฮะ น่าจะห้าปีแล้วก็ปีนี้ก็จะเลือกเอา ผลผลิตเป็นบางต้นนะ เพราะว่าต้นมันไม่ได้โตมากฮะพอต้นอยู่ประมาณนี้นี่ฮะ ต้นของผมประมาณนี้ ก็ ดูแลแบบระบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มามันทำให้ระบบโครงสร้างของมัน ไม่ขยายใหญ่เท่าที่ควรฮะเห็นไหม นี่ต้นก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีต้นใหญ่ต้นริมนู้นสองต้นนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูสองต้นกับที่ผมยืนนี่ฮะ ประมาณนี้แล้ว ใจ ผมเนี่ยอยากให้ทุเรียนผมอ่ะมันเป็นทุเรียนแบบยืนกลางแขนเหมือนคน กลางแขนต่อแถวกันเนาะ ทีนี้มันไม่ได้อย่างนั้น <laughs> มันก็ตามสภาพของมันเพราะว่ากิ่งมันก็จะดีมั่งไม่ไม่ดีมั่งไม่สมบูรณ์มั่งเพราะว่า เราเราให้อาหารเขาไม่ถึงแต่ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นระบบ ให้ธาตุอาหารครบก็เป็นระบบที่ผมทำปุ๋ย ให้เพื่อนๆได้เห็นก็เป็นปุ๋ยมูลวัวที่ใส่ช่วงหน้าฝนช่วงอะไรอันนี้ผมก็เพิ่ง มาแซมหนามดำ ตั้งแต่ก่อนหัวฝนเนี่ย หนามดำ เดี๋ยวก็จะแซมเพิ่มไปอีกฮะ นี่ก็เป็นหนามดำเนี่ยฮะก็มีแมลงกินนะแต่ผมไม่ได้พ่นยาเหมือนเดิมแต่ว่าเขาก็มีการแตกยอด จังหวัดตราด ฝนตกหนักด้วยวันที่วันนี้ที่ยี่สิบเนาะ อ่าเป็นวันพระวันพระใหญ่ ก็ฝนตกหนักด้วยฮะแล้วก็ เมื่อวานน้ำท่วมเยอะมาก <laughs> หลายพื้นที่อันนี้ของผมที่ทำแบบนี้ก็คือพื้นที่ของผมอ่ะมันไม่ได้ ทำให้สูงมาก เท่าไหร่ตรงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ในร่องก็มีน้ำมีผักบุ้งงอกนี่ฮะ ในในในร่องของเขาเนี่ยฮะ อ่าแล้วก็มีการแต่งกิ่งมีอะไรก็อันนี้เพิ่งตัดหญ้า เพิ่งตัดหญ้าไปเห็นไหมหญ้าเพิ่งล้มอันนี้ก็ละแวกข้างๆก็จะเป็นคลอง นี่ฮะเป็นรางคลองที่ผมขุดขึ้นมาเองก่อนไม่เป็นอ่ะผมเป็นบ่อดิน ก็ก็เป็นรางคลองหมอขุดขึ้นมาเพื่อที่จะมาถมปลูกตรงนี้อ่า อันนี้เป็นหมอนทองหมอนทองนี่ก็ประมาณสามปี หมอนทองจะโตเร็วฝ่าหมูสันเอย ทองลินจงนี่ฮะเนี่ยหมอนทองแซม สองต้นนี้หมอนทอง ต้นนี้เป็นทองลินจงต้นนี้เป็นทองลินจงนะ ต้นนี้เป็นทองลินจงแล้วก็จะมีหมอนทอง นี่ต้นนี้เป็นหมอนทองหมอนทองอันนี้เป็นต้นใหญ่ อ่าผมเคยทำคลิปสมัยก่อนก็คือต้นนี้ต้นใหญ่คู่กับต้นสามสิบบาทต้นนู้น สุดท้ายก็โตเท่ากัน แต่ เราจะหมดเงินต่างกันเพราะต้นนี้จะแพงกว่าต้นนู้นสามสิบบาทเราซื้อต้นนู้นได้หลายต้น ถ้าต้นนู้นตายเราก็ ยัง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 ไงมันก็ยังมีรอดนะอันนี้มันอาจจะต้นหนึ่งสองสามร้อยสองร้อยห้าสิบมั้งอ่าสมัยนั้นมันแพงอยู่สองร้อยห้าสิบกับสามสิบบาทอ่าสามสิบบาทสองร้อยห้าสิบเนี่ยซื้อต้นสามสิบบาทได้หลายต้นเลย อันนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนคิดแต่ว่าสุดท้ายมันโตเท่ากันเนี่ย ต้นเนี้ยที่ว่าใหญ่ผมก็จะเอามาเอาลูก อันนี้เป็นทองลินจงเนี่ยฮะ ต้นริมอันนี้เป็นดินตรงเนี้ยดินออกลูกรังเลย ลูกรังเนี่ยทุเรียนจะชอบมากกว่ามีหินมีกรวดปนเนี่ยมันจะโตดีกว่า เนี่ยแล้วก็ผมใช้น้ำหัวเดียวหกปีก็ยังใช้หัวเดียวเหมือนเดิม เนี่ยเป็นหัวงูเห่าจบเลย แต่เดี๋ยวนั่นก็ต้องเป็นเปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงเพื่อที่จะให้ รัศมีมันกว้างขึ้นนะเวลาเราเอาผลผลิตเนี่ยฮะ กิ่งยังแค่นี้อยู่เลยเนี่ยฮะตอนนี้ผมก็เพิ่งจะมาเติมปุ๋ย เป็นปุ๋ยมูลวัวแล้วก็มาทำให้มันแบบเป็นทุเรียนเอ่อใหญ่ๆเหมือนเขา <laughs> นี่ฮะก็จะมี แถวนึงก็ประมาณแถวนี้ก็ได้สักสามต้นแถวนู้นก็สองต้นสามต้น มันจะยังได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราเราเพิ่งจะมาเติมธาตุอาหาร เอ็น พี เค ให้ครบในช่วงนี้ นี่ฮะ อ่า วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูช่วงสี่โมงแล้วนี่แล้วฝนตกหนักเมื่อวานน้ำท่วมกันเยอะ น้ำของผมก็เออแบบล้นเลยล้นรางล้นอะไรตรงนี้เลย แล้วมันตกอย่างนี้มาหลายวันแล้วแต่ทุเรียน เอ่อสภาพ ยังโอเคอยู่นี่ฮะยังโอเคอยู่ เดี๋ยวไปดูแปลง ที่ผมปลูกไว้ชุดนู้นเป็นทุเรียนใหญ่ เป็นทุเรียนไม่ใช่น้ำท่วมถ้าน้ำท่วมมันดีไป แต่มันเป็นน้ำขังน้ำไหลตลอด ถึงเขาแล้งแล้วน้ำก็ยังไหลอีกหลายวันฝ่าเขาจะหยุด ถ้าฝนยังตกซ้ำมันก็ยังไหลยังทั้งปีทั้งชาติมันทำให้เป็นทุเรียน เหมือนว่าเป็นทุเรียนแช่น้ำ นี่ฮะ อ่า อันนี้ให้เพื่อนดูอันนี้เป็น แดงอินโดที่ผมปลูกโดยไม่ต้องรดน้ำแล้วเขาโต เองนี่ฮะ นี่ฮะโตเองอันนี้แดงอินโด ก็จะปลูกไว้ตรงกลาง ปลูกไว้ตรงกลางฮะเพื่อที่จะต้องการเอาดอกมันไปผสมเกสรทั้งหมดเพราะดอกเขาจะสีแดงแต่ตัวเนื้อเขาสีส้มนั่นเองฮะ แต่เนื้อมันไม่แดงเนื้อมันส้มแค่นั้นเองฮะแต่ดอกมันสีแดงอยู่นี่ฮะอ่า นี่ก็พาเพื่อนมาอัปเดตฮะ ว่าของผมมันเป็นประมาณไหนแล้ว วางนี้ผมปลูกทองหลางไว้ วางนี้ผมปลูกทองหลาง อันนี้ก็เป็น ทองลินจงนี่ฮะ อ่าผมมันจะมีอยู่สี่แถวนี่ฮะนี่ทองหลางที่ผม เอ่อจะตอนฮะตรงนี้ก็มีตอน ต่ำๆอันนี้เดี๋ยวจะต้องลานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตอนเนี่ยฮะปลูกทองหลางกับทุเรียนนี่ฮะระบบรากเขาก็อยู่ตรงนี้เลย แต่ผมแต่งนะแต่งให้เขาออกมาข้างนอกให้ทองหลางออกข้างนอก นี่ฮะอันนี้ทองหลางใหญ่เลย <laughs> นี่ฮะต้นนี้ต้นใหญ่มากฮะ แต่ทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนเม็ด เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนยอดเนี่ยก็ ทุเรียนเม็ดใบสวยมากเลยนี่ฮะอยู่ในร่ม <laughs> อันนี้เป็นทองลินจงแล้วก็ มีทุเรียนป่าอยู่ข้างๆผมกะให้เขาโตไป อ่าโตเคียงกันไปเลยแล้วเดี๋ยวมีลูกมีอะไรเดี๋ยวจะมาดูว่าป่ากับทองลินจงประมาณไหน ก็ไม่ได้ฝากเดี๋ยวต้นเขาก็ติดกันเนี่ยฮะ อ่ะ ก็จะนู้นจะเป็น แถวนี้จะเป็นแถวแรก แถวแรกที่ผมถมอันนี้เป็นแถวที่พ่อผมปลูกไว้ หัวนู้นเป็นต้นแรกนู่นนะ อ่าก็ใหญ่หมดแล้วฮะ ก็ยังอยู่ครบทุกต้นแต่โตมั่งไม่โตมั่งต้นนี้ ผมเคยทำคลิปดีดขึ้นมาสุดท้ายมันไม่ไปไหนนี่ฮะหกปีแล้ว แล้วผมก็มาฝากข้างเคยทำคลิปอยู่มันยวบอยู่มันมีคลิปเก่าเลยต้นเนี้ย ยังอยู่แต่โตแค่นี้ไม่ไปไหนมาไหนก็เลี้ยงไว้จะดู ว่าเขาจะ มีลูกได้ไหมอีกกี่ปี อันนี้ก็คือไม่ไม่ได้มาแซมใหม่แล้วก็ปล่อยไปเลยเนี่ยฮะ บ่อของผมเป็นตรงนี้ ที่ผมเอาขึ้นมา นี่น้ำแบบเยอะมากน้ำล้นไปแล้วนี่ฮะ นี่อันนี้บ่อของผม อ่าบ่อของผมเป็นตรงนี้เลยนี่ฮะที่ ขุดแล้วเอามาทำเป็นยาวไปนู่นเลยนี่ฮะ เอามาทำเป็นเป็นสวนทุเรียนสวนนี้จริงๆมันเป็นบ่อพื้นเดียวกันหมดเนี่ยแล้วก็เอามาถมสักครึ่งนึง ฮะแล้วก็มามาปลูกได้ ประมาณนี้อ่าทางที่ดีอยากให้โตเร็วเนี่ยผมแนะนำนะ ผมแนะนำเป็นดินลูกรังมักดีกว่านะ เป็นดินอ่าลูกรังเอามาทำเฉพาะโคนที่จะปลูกอะดินก้นบ่อก็ได้นะปูพื้นไปก่อนเลยแล้วเอาลูกรังมากองจะดีจะทำให้ระบบทุเรียนโตเร็วและโตง่ายติดง่ายกว่า ดินก้นบ่อเลยเนี่ยใช้เวลาปรับสภาพนานฮะแล้วถ้าเราถมปุ๊บหรือว่าเราไม่รอเซตตัวเราปลูกเนี่ย ในแบบเนี้ยถมทั้งผืนแล้วมาปลูกเนี่ยมีโอกาสที่ว่าฝนตกหนักๆแล้ว บางบางที่เนี่ยมันอาจจะมีการแบบอิ่มน้ำไปทำให้ระบบรากเสียแต่ว่าถ้า ถมเป็นโคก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 เนี่ยดินลูกรังเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีปัญหามันจะเซตตัวง่ายฝนตกมามันก็จะเซตตัวง่ายฮะดีกว่าเราเอาดินก้นบ่อแล้วมามาปลูกแบบผมเนี่ยช้าบอกเลยว่าช้าแต่ก็สามารถจะทำให้เริ่มเป็นเป็นทรงนี้แล้วต่อไปผมยืนตรงกลางเนี่ยทุเรียนมันก็จะยืนกลางแขน ถามว่าผมอาจจะ คือยังไง มันอาจจะยังแลดูไม่ไม่สวยห้าปีแล้ว แต่ถ้ามันไม่ตายอีกห้าสิบปีทุเรียนผมอยู่แบบเนี้ย แล้วห้าสิบปีมาดูเนี่ย ลูกผมอยู่แล้วผมอาจจะแก่แล้วตายไปแล้ว เอาง่ายๆอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเราทำแบบระบบอย่างที่ผมทำณวันเนี้ยพุ่มจะไม่ใช่แค่นี้แล้วแล้วมันจะมันจะจะไม่ใช่ทรงนี้แล้วเห็นไหม มันจะใหญ่แล้วจะติดชนกันแล้วทีนี้เพราะธาตุอาหารเราให้ครบเพราะผมเดินมาสุดแล้วเนี่ยผมถึงพูดได้ทั้งหมดว่าอ่ามัน มันโอเคไหมระบบอินทรีย์ก็ ถ้าผมไม่เดินแบบอินทรีย์มาในทีแรกเลยเนี่ยอาจจะโตไม่ได้อย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าดินมันไม่ได้มีแก่นสารอะไรเพราะนั้นเราเติมธาตุอาหารให้มีแก่นสารก่อนก็คือในระบบอินทรีย์แต่ควรเป็นอินทรีย์เคมีมาตั้งแต่เริ่มต้นจะดีกว่าไม่ใช่อินทรีย์สุดไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสุดท้ายมันโตไม่ทัน แต่ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีเนี่ยป่านนี้มันไปถึงไหนแล้วฮะ นี่ฮะ อ่า ก็ถือว่าก็ยังโอเคนะเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ ใช่ไหมฮะ อ่าก็เป็นเป็นทรงแล้วนี่ขนาดวันฝนตกเยอะๆเนี่ย น้ำแบบขังเนี่ยมีน้ำกลางอยู่เลย แต่ก็โอเคแล้วเริ่มเริ่มเป็นเป็นสวนกับเขา แล้วเนี่ยก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฮะอายุ ประมาณเอ่อ ห้าปีแล้วนี่ฮะ ห้าปีกว่าแล้ว แต่ก็ได้อยู่ประมาณนี้ฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในผมพาไปอัปเดตอ่าอีกชุดหนึ่งนะเป็นทุเรียนที่ต้นใหญ่แต่แช่น้ำตรงกลางนี่ก็ปลูกปลูกแบบ อะไรไม่ได้ <laughs> เพราะเวลาหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายตอนฝนตกตกแล้วมันโอ้โหเมื่อวานเนี่ยเป็นนาหมดเลย <laughs> เมื่อวานตกมากเป็นนาเลยแต่ปลูกอ้อยได้อยู่เดี๋ยวว่าคงต้องใส่อ้อยละใส่อ้อยวางกลางไปแถวไปเลยเพราะใส่อะไรไม่ได้เมื่อก่อนผมก็ปลูกข้าวตรงนี้ฮะปลูกข้าวข้าวไร่ครับแต่สุดท้ายไม่ได้ผลเพราะนกนกมันมากินเกือบหมดเลยฮะ แต่ทุเรียนอ่ะถามว่าได้ไหมได้ฮะถ้าเราปลูกในหัวคันนายังไงมันก็ได้ เพราะทุเรียนอ่ะมันมันอยู่ได้หัวคันนาไม่ใช่หัวนาเดิมเรามาแต่งอย่างเงี้ยเหมือนผมผมทำเป็นหัวคันนาเนี่ยก็ได้แล้วตรงนี้ผมทำนาปลูกก็ได้เหมือนกันทำนาปลูกข้าวก็ได้ตรงนี้ก็เป็นหัวนาปลูกทุเรียนแต่หัวคันนาต้องใหญ่ให้มีให้ระบบรากอ่ะลอยข้างบนแค่นั้นเอง อ่าให้ระบบรากได้ได้อากาศหายใจนิดหน่อยแค่นั้นเองก็สามารถจะปลูกในหัวคันนาได้ใช่ไหม ประยุกต์ได้หมดฮะตรงนี้อ่าประมาณนี้ครับสวัสดีครับ